สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในการแยกรังผึ้งในระบบคอนนะครับ หลังจากที่มีสมาชิกหลายคนที่สอบถามกันเข้ามาว่าการที่เราจะแยกผึ้งในระบบคอนนั้นนะครับ เราสามารถเก็บผลผลิตในเดือน 5 ได้ไหมนะครับ หรือว่าเดือนพฤษภานั่นเองนะครับ เมษาพฤษภานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราแยกรังผึ้งในเดือนธันวาหรือว่ามกรากุมภาก็ได้นะครับ ในช่วงของการแยกผึ้งหรือว่าขยายพันธุ์ผึ้งต้องเริ่มเดือนธันวาถึงมกรา แล้วก็กุมภานะครับ อยู่ใน 3 เดือนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆแยกรังอย่างถูกวิธี เพื่อนๆก็อาจจะได้เก็บผลผลิตในเดือนเมษาหรือว่าพฤษภานะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเราแยก 1 รังเป็น 3 เป็น 4 แบบนี้ ก็อาจจะไม่ได้เก็บผลผลิตใน 5 เดือนข้างหน้านะครับ แล้วก็อาจจะเลยไปถึงปีหน้านะครับ หรือไม่ดีก็อาจจะล่มสลายไปภายใน 3 ถึง 7 เดือนข้างหน้านะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆจะไม่ได้เก็บผลผลิตในเดือน 5 อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆแยกรังผึ้งเป็น 3 หรือว่าเป็น 4 ขึ้นไปนะครับ การแยกรังของผึ้งโพรงในระบบคอนนะครับ ไม่ควรเกิน 2 รังนะครับ เพื่อนๆ เราก็แยก 1 รังเป็น 2 รังนะครับ เพื่อที่จะให้ประชากรในรังมีจำนวนเยอะนะครับ แล้วก็จะเร่งสร้างประชากรหรือว่าแผ่นดวงรังที่มันลดปริมาณไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเร่งสร้างขึ้นมาให้ทันภายในเดือน 5 นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆแยกรังเป็น ก็อาจจะได้เก็บผลผลิตในเดือน 5 หรือว่า 4 เดือนถึง 5 เดือนข้างหน้านะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างนะครับ ว่าจะมาสาธิตหรือว่ามาพูดถึงในเรื่องของการแยกรังผึ้งนะครับ ผึ้งรังนี้นะครับ ผมแยกรังไปเมื่อ 17 กุมภา ปี 2021 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูรังลูกที่ผมแยกไปนะครับ ผมแยกรังออกไปเมื่อ 17 กุมภา ปี 2011 ปี 2021 นะครับ แล้วก็จับลงคอนเมื่อ 14 พฤษภา ปี 2021 เหมือนกันนะครับ ดูครับ แตกห่างกันกี่เดือนนะครับ ผมแยกกุมภานะครับ มีนา เมษา พฤษภา ก็ได้เก็บผลผลิตหนึ่งครั้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่านมาวันที่ 3 มีนา ปี 2022 อีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมจับ 2 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรังลูกนะครับ เดี๋ยวไปดู ว่ายังอยู่ไหมนะครับ ถ้าเราแยกรังผึ้งเป็นมันก็ยังอยู่นะครับ ไม่จำกัดว่าจะอยู่นานหรือไม่นาน ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะครับเพื่อนๆ รังนี้นะครับคือรังลูกนะครับ รังแม่พันธุ์ก็คือรังเมื่อกี้นะครับ รังนี้ก็คือรังลูกนะครับ ที่ผมแยกรังเมื่อ 17 กุมภา ปี 2021 นะครับ แล้วก็มาจับวันที่ 14 พฤษภา ปี 2021 เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มมีตัวผู้แล้วนะครับ แล้วก็อีก 1 ปีก็วันที่ 3 มิถุนายนนะครับ มีนาไม่ใช่นะครับ มิถุนายน ปี 2022 นะครับ เห็นไหมครับ ก็จับ 2 ครั้ง 2 ปีแล้วนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ไปไหนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราแยกรังผึ้งเป็น ผึ้งก็จะอยู่กับเราไปอย่างยาวนาน แล้วก็จะเก็บผลผลิตได้ทันเวลา ไม่เกิน 5 เดือนก็ได้เก็บนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆ แยกเกิน 3 เกิน 4 ขึ้นไป ผมรับรองนะครับ ถ้าไม่ล่มก็อาจจะไม่ได้เก็บผลผลิตภายในเดือน 5 หรือว่า 5 เดือนข้างหน้านะครับ ถ้าอยู่ก็อาจจะกลายเป็นผึ้งที่ไม่แข็งแรงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ แยกเกินกำหนดนะครับ เพราะว่าผึ้งโพรงเขาจำเป็นต้องมีประชากรจำนวนเยอะนะครับ ถ้าประชากรไม่เยอะก็อาจจะกลายเป็นผึ้งที่ขี้เกียจไปเลยนะครับ หรือไม่ก็อาณาจักรจะล่มสลายไปภายใน 3 เดือน 7 เดือนข้างหน้านะครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บผลผลิตแน่นอนนะครับ ถึงจะได้เก็บก็เก็บไม่ได้อย่างเต็มที่นะครับ ถ้าหากว่าเราไปเก็บเอาน้ำหวานของเขา เขาก็จะพยายามซ่อมแซมแผ่นรวงที่ชำรุดนะครับ ก็อาจจะใช้พลังงานเยอะ ก็อาจจะทิ้งรังไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ การแยกรังผึ้งในระบบคอน เราจำเป็นต้องรู้นะครับ ว่าควรแยกปริมาณเท่าไหร่นะครับ หลายคนก็ยังทำกันอยู่นะครับ แยกเป็น 3 เป็น 4 นะครับ ไม่ดีนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าทำ ไม่ดีนะครับ อาณาจักรผึ้งไม่แข็งแรงนะครับ ต่อให้ผึ้งแข็งแรงแค่ไหน ขยันแค่ไหน ถ้าหากว่าประชากรลดปริมาณลงเป็นจำนวนเยอะ ก็อาจจะกลายเป็นผึ้งที่ขี้เกียจไปเลยนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ รังนี้ผมแยกจากรังแม่พันธุ์ออกมา วันที่ 17 กุมภา ปี 2021 นะครับ แล้วก็มาจับวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2021 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดมาอีก 1 ปีก็วันที่ 3 มิถุนายน ปี 2022 นะครับ แต่ถ้าหากว่าไล่เก็บผลผลิตอีกหนึ่งครั้งก็อาจจะกลายเป็นปีที่ 3 นะครับ เข้าสู่ปีที่ 3 นะครับ ในการแยกรังผึ้ง 1 รังเป็น 2 รังในครั้งเดียวนะครับ แต่ผึ้งอยู่กับเราไป 1 ถึง 2 ปีแล้วนะครับ ว่าจะเข้าสู่ปีที่ 3 ได้หรือไม่คอยดูนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีเกสรแล้วก็เริ่มมีตัวผู้นะครับ รังนี้จะแยกรังหรือไม่นะครับ เมื่อปีก่อนจะไม่แยกนะครับ ว่าจะแยกรังหรือเปล่า เรามาลุ้นกันอีกทีในเดือนธันวาเข้าสู่มกราถึงกุมภานะครับ ถ้าแยกก็แยกตั้งแต่มกรานะครับ ถ้ารังค้างปีแบบนี้ถ้าจะแยกก็แยกธันวาเข้ามกรานะครับ แต่ถ้าเกินมกราก็ไม่แยกแล้วนะครับ รังที่ค้างปีแบบนี้นะครับ ข้ามปีมา 2 ปีแบบนี้นะครับ ถ้าแยกก็จะแยกเร็ว ถ้าไม่แยกก็คือไม่แยกเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ วันนี้ก็มาสรุป หรือว่ามารายงานผลนะครับ ที่มีสมาชิกสอบถามกันมาว่าควรแยกปริมาณเท่าไหร่นะครับ ว่าเวลาเราแยกรังแล้วผึ้งจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเพื่อนๆนะครับ ว่าทำเป็นหรือเปล่า ถ้าทำเป็นก็จะอยู่ยาวนาน แต่ถ้าทำไม่เป็นก็อาจจะล่มสลายทั้งหมดนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาสรุปการแยกรังผึ้งในระบบคอนนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ